ซื้อรถมือสองใครๆก็กลัวใช่ไหมครับ แต่ถ้าเจอประวัติแบบนี้พอเล่นได้หรือเปล่า มา มาดูดีกว่านะ คันนี้เนี่ยเป็นตัว Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับอ่าเป็นรุ่นท็อปนะ ปี สิบหก นะครับ ดูคู่มือการเข้าศูนย์สิ เก้าพัน หนึ่งหมื่นเก้าพัน สองหมื่นเก้าพัน สามหมื่นเก้าพัน นะครับไล่เรียงไปถึงปัจจุบันที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน กิโล เดือน ห้า ปี หกหก ชัดเจนแบบนี้นะ เห็นไหมมีประทับตาจาก Honda นะครับ ทุกๆ ครั้งนะครับอ่าปัจจุบัน หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องเราก็ถ่ายให้หนึ่งครั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ บางคนบอกว่าเฮ้ยรถมือสองมันน่ากลัวนะ ซื้อไปจะเป็นอย่างไรนะครับ ประวัติตรวจสอบได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ แต่คันนี้เนี่ยผมก็พอหาประวัติมาให้เพื่อนได้ชมก่อนแล้วกันนะ ว่าเขาเข้าศูนย์แบบนี้นะครับพอเล่นได้หรือเปล่าอ่าอ่ะของแต่งต้นตาลทำอะไรให้บ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้ากระจังหน้าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เป็นสไตล์ Type R นะครับโลโก้ H แดงโลโก้ Type R มาครบชุดเลยเนาะลิ้นหน้าคาร์บอน Kevlar แท้ตรงรุ่นนะครับทำให้เรามีความซิ่งมากขึ้นนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เดิมจากโรงงานมาพร้อมไฟ daytime ที่ให้ความสว่างและล้อแม็ก บี บี เอส นะครับเปลี่ยนให้ใหม่เลย พร้อมยางเบิกใหม่เช่นกันนะครับ ใช้กันยาวๆไปเลยไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น กิโลสบายๆนะครับ แก้มส้มทำให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ fitment ตัวรถมีการโหลดเตี้ยลงมาเล็กน้อยแบบนี้นะครับไม่มีความคมมากขึ้นนะครับเข้าโค้งมั่นใจมากขึ้นแล้วก็สุดท้ายนะครับผมว่ามันสวยสวยขึ้นกว่าเดิมเนาะอ่ะด้านหลังดีกว่าสปอยหลังติดตั้งให้ใหม่พร้อมไฟเบรก แอล อี ดี แบบนี้นะครับด้านท้ายนะครับก็จะมีตัวปลายท่อที่ทำให้ใหม่เนาะสีไทเทเนียมไดนะครับเสียงจะมีความมันมากขึ้นเวลาขับขี่แล้วกันนะรุ่นท็อปอีกอย่างหนึ่งที่จะได้นะเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็มาพร้อมกล้องด้วยนะครับทำให้เราถอยจอดง่ายมากนะครับมือใหม่หัดขับก็ชิวๆเลยเนาะและรุ่นท็อปจะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะนี่แล้วก็ก่อนเข้าจะมีระบบเขาเรียกว่า smart keyless ด้วยนะก็ทำให้เราเนี่ยเข้ารถแบบง่ายดายเลยอ่าเป็นตัวเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction สามารถนะครับควบคุมเครื่องเสียงได้แบบง่ายๆเลย การเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยนอกจากจะกดแบบนี้นะเพิ่มบวกนะครับลดคือลบใช่ไหมแต่ว่าเรายังสามารถลูดได้ด้วยนะครับเพิ่มเสียงวูบอย่างเงี้ยหรือจะลดแบบนี้ก็ยังได้เออเจ๋งนะถัดมาดีกว่าจอกลาง เอช ดี เอ็ม ไอ ก็มีมาจากโรงงานนะครับ Defi หกตัวเท่ๆนะครับก็ต่อแบบ โอ บี ดี ไม่มีการตัดสายไฟเหมือนเดิมด้วยนะครับแล้วก็ตัวเบาะก็เป็นสีครีมให้ด้วยนะให้ความ luxury นะภายนอกสปอร์ตใช่ไหมข้างในหรูหรานะถัดมาที่เครื่องยนต์กันดีกว่านะครับคันนี้ถึงแม้จะไม่แสนหกนะครับแต่ว่าเจ้าของเก่าดูแลศูนย์ทุกระยะนะจ๊ะประวัติชัดเจนแน่นอนนะครับถัดมาดีกว่านะครับอ่ะตัวโครงสร้างนี่นะครับแก้มซ้ายนะครับแก้มขวาคานหน้าคานกลางนะครับเดิมจากโรงงานนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนฝาแท้โลโก้นะครับจะต้องอยู่นะอ่ามีเห็นไหมตัวมอกนะครับบาร์โค้ดจากโรงงานอยู่ครบแบบนี้เลยเนาะแล้วก็รอบคันคันนี้ก็เดิมด้วยประตูสี่บานฝาปิดท้ายนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนต้นตาลการันตีนะอ่ะมาฟังราคาดีกว่านะครับคันนี้เลขไมล์นะครับแสนกลางๆใช่ไหมครับราคาอาจจะย่อมเยาวกว่าธรรมดานิดหน่อยนะครับต้นตาลเสนอขายคันนี้เพียง ห้าแสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ห้าเจ็ดเก้า ได้ เอฟ ซี หล่อๆแบบนี้นะครับ ที่สำคัญออกรถบาทเดียวไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเติมแล้ว แล้วก็ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปีด้วยประมาณหมื่นนิดๆเท่านั้นนะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อได้ ผมมีไฟทุกที่ทั่วประเทศนะ ถ้าเรื่องผ่านแล้วไม่สะดวกมาแล้วก็จะส่งให้ฟรีสวัสดีกันนะครับ ที่สำคัญยังรับประกันเครื่องเกียร์ต่อให้อีกตั้ง หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลนะครับ และสุดท้ายซื้อต้นตาลต้องได้ รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆแน่นอน